สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนท่า reverse drop นะครับผม ซึ่งท่า reverse drop เป็นยังไง เราไปดูกันเลย นะครับ เมื่อกี้คือท่า reverse drop นะครับผม ซึ่งท่า reverse drop เนี่ยส่วนใหญ่ใช้จากการdrop จากที่สูงลงมา เพราะไอ้ท่า reverse drop เนี่ยอาจจะบิดตัวมาจับก่อนแล้วก็ค่อย drop ลงมานะครับ ซึ่งมันจะช่วยลดแรงกระแทกได้ เพราะมันจะลดระดับความสูงระหว่างพื้นดินกับกำแพง ซึ่งจริงๆท่านี้ผมอยากสอนตรงกำแพงที่มันสูงกว่านี้นะ แต่ปัญหาคือมันหาไม่ได้ มันมีกำแพงสูงก็จริง แต่มันไม่มีที่ให้ขึ้นไปนั่งให้ทำ drop นะครับ เพราะงั้นเอากำแพงแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดูกำแพงเตี้ยๆนี่แหละ แล้วก็เวลาไปใช้เนี่ยเราสามารถไปใช้ได้ทั้งกำแพงสูงและกำแพงเตี้ยๆอย่างนี้ แต่วันนี้ผมจะสอนแค่ ซึ่งตอนเราไปใช้เราก็สามารถไปใช้กำแพงสูงก็ได้ หรือจะกำแพงเตี้ยๆอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนตรงกำแพงเตี้ยๆแค่นี้ก่อนนะ เพราะหาตรงสูงไม่ได้ ซึ่งไอ้เวลา drop จากกำแพงเนี่ย คนส่วนใหญ่เวลา drop เขาจะทำประมาณนี้ ซึ่งไอ้ท่า drop พวกเนี้ย ถ้าเกิดเรา drop ไปที่สูงลงมาเนี่ย มันทำให้เข่าบาดเจ็บได้ แล้วก็ทำให้แบบ มันกระแทกแรงขึ้น เพราะว่าเราโดดลงมาตรงสูงไง แต่ถ้าเกิดทำ reverse drop มันช่วยลดแรงกระแทกที่บอกไป เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า reverse drop ทำยังไง เอาละครับ วิธีการทำ reverse drop นะฮะ ซึ่งเวลาจะ reverse drop เราก็นี่เลย นั่งห้อยขาจากกำแพงลงมา แล้วก็มือซ้ายของเราเนี่ย แล้วแต่คนว่าถนัดซ้ายถนัดขวา อย่างผมเป็นคนถนัดขวา เพราะผมจะใช้มือซ้าย จับตรงขอบกำแพง ปกติเวลาเราวางบนขอบกำแพงเราจะวางประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งการทำ reverse drop เราต้องทำมือแบบนี้ โอเค พอทำมือแบบนี้แล้ว วิธีการทำ reverse drop ก็คือ เราจะบิดตัว บิดตัวเพื่อเอามือข้างขวาของเรา มือข้างที่เราถนัดเนี่ย มาจับกำแพง แล้วก็ drop ลงไป ซึ่งเวลาบิดตัวเนี่ย จะบิดทั้งตัว ดันตัวนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะแบบผมคือเอามือดันอีกฝั่งมือขวา ดันกำแพงอีกฝั่งแล้วก็บิดมา แบบนี้นะครับ อันนี้คือ reverse drop ซึ่งอันนี้สำหรับกำแพงเตี้ยๆถ้ากำแพงสูงๆคุณผู้ชมสามารถทำแบบนี้ได้ สมมติคราวนี้เป็นกำแพงสูงนะฮะ เวลากำแพงสูงผมจะทำประมาณนี้ คือจับไว้ก่อน แล้วเราค่อยปล่อยออกมา ถ้ากำแพงเตี้ยเราแค่หมุนมาแล้วก็จับแป๊บเดียวแล้วปล่อยได้เลย เพราะมันไม่สูงมาก แต่ถ้าเกิดเป็นกำแพงสูงจับไว้ก่อนแล้วค่อย drop ลงมาก็ได้ เพื่อจะได้มีเวลามองพื้นที่เราจะลง เอาละฮะ เมื่อกี้คือวิธีการทำท่า reverse drop นะครับผม เอาละครับ ส่วนวิธีการฝึก reverse drop นะฮะ ก็ฝึก ง่ายๆเลยก็คือฝึกจากกำแพงเตี้ยๆก่อนก็ได้ เพราะบางคนจะไม่กล้าทำจากที่สูง เพราะว่าอาจจะกลัวความสูง หรือจะกลัวตกลงมาเจ็บ ก็ฝึกจากกำแพงเตี้ยๆก่อนก็ได้ ค่อยๆจับแล้วค่อยๆไต่ระดับไป ฝึกจากเตี้ยแล้วค่อยไปกำแพงสูง หรือจะฝึกจากพวกเก้าอี้พวกที่นั่งอะไรพวกนี้ เก้าอี้แบบมานั่งยาวๆฝึกมานั่งยาวๆนั่งแล้วก็บิดมาก็ได้ แบบไม่ต้องโดดอะแค่ฝึกบิดตัว ฝึกบิดตัวให้เป็นแค่นั้นแหละครับ เอาละครับ ก็เอาเป็นว่าท่า reverse drop ก็มีแค่นี้ ก็ขอขอบคุณท่านที่รับชม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ